เรามาอยู่วันที่ สิบสาม นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของการเอาเศษส่วนร้อยละเปอร์เซ็นต์สัดส่วนซึ่งมันคือเรื่องเดียวกันนี่แหละ มาลงว่าถ้าเป็นข้อสอบกพเนี่ยแนวคำถามเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ และอย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็นการปูพื้นเพื่อให้เข้าใจหัวใจพื้นฐานนะผมจะไม่ได้เอาโจทย์ยุ่งยากซับซ้อนวุ่นวายมากมา แต่ย้ำว่าตารางเนี้ยคือข้อสอบจริงคำถามก็ถามจริงแต่ จริงๆเวลาคุณไปเจอมันจะเป็นเซตเซตของมันเลยอ่ะห้าหกข้อห้าข้ออย่างเงี้ยแต่ว่าผมเลือกมาเป็นบางประเด็นนะครับไม่ได้เอามาติวทั้งหมดนะครับเพื่อเจตนาเพื่อให้รื้อฟื้นพื้นฐานพอพื้นฐานแม่นและไปไปตะลุยข้อสอบเองจะจะทำได้แล้วนะครับหรือดูในช่องพี่แมงปอที่มันพาเจาะมันมันก็คือกูเนี่ยแหละผมเนี่ยแหละพาเจาะข้อสอบตารางคุณจะเข้าใจแล้วนะครับเพราะว่ามีบางส่วนที่พอไปตะลุยเจาะข้อสอบตารางแล้วลืมพื้นฐานเปอร์เซ็นต์ร้อยละเรื่องเศษส่วนลืมไปหมดแล้วแบบเนี้ยเราจะได้มารื้อฟื้นกันในวันนี้ นะครับอ่ะ เราก็ลุยเลยนะข้อนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับข้อที่ สิบสอง ไม่จำเป็นที่เราจะต้องคิดแบบ full full option นะเต็ม steam เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาเอา นะข้อนี้ดูอย่างนี้ครับภาคใต้เนี่ยมีความหนาแน่นประชากรน้อยกว่าภาคกลางใช่หรือไม่ พอดีว่าภาคกลางเขาให้มาคือสองร้อยกว่า ภาคใต้เนี่ยหนาแน่นน้อยกว่าใช่หรือไม่ภาคใต้อยู่ตรงไหนภาคใต้อยู่ตรงนี้ ปัญหาคือ ความหนาแน่นเขาไม่ให้มาแล้วเขาก็ไม่บอกว่าวิธีหาความหนาแน่นหายังไง เอ่อถ้าน้องที่เรียนสังคมมาแล้วยังจำได้นะเราจะรู้ว่าความหนาแน่นประชากรทำยังไงครับอันนี้อันนี้พูดแบบตามหลักทฤษฎีก่อนนะเราจะรู้ว่าเอาจำนวนประชากร จำนวนประชาชนนะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนพื้นที่ตารางกิโลเมตร มันก็คือเศษส่วนประเภทหนึ่งนั่นแหละ เออแต่โจทย์เขาไม่บอกหรอกว่ายังไงเขาถือว่าคนจะเป็นข้าราชการต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องพวกนี้เพราะว่าเรียนกันมาตั้งแต่มัธยมต้นแล้วมั้งว่าไอ้ความหนาแน่นประชากรภาคกลางภาคอีสานน่ะมันคิดยังไงอันเนี้ยเหมือนเป็นเรื่องแบบความรู้รอบตัวทางสังคมอ่ะเรียนสังคมประมาณม.ต้นอย่างเงี้ย เขาก็ไม่บอกเราหรอกเขาเหมือนกับวัดไหวพริบเราแล้วในข้อสอบก็ถามอย่างนี้จริงๆโดยไม่บอกนะว่า มันมีสูตรคิดยังไงมันเหมือนกับเป็นความรู้รอบตัวเราแต่ถ้าเราลืมไปแล้วอ่ะคืนครูไปหมดแล้วอ่ะมันมีวิธีสังเกตอย่างนี้ครับอย่างที่บอกว่าเราจะต้องอ่านค่าตารางให้เป็น อ่านค่าตารางยังไงก็ลองดูสิ เขาก็ใจดีบอกมาไงนี่ไงความหนาแน่นเห็นไหม ความหนาแน่นอันนี้หกสิบเจ็ด อันนี้สองร้อย แปด คุณก็ลองเอา e e e ตรงนี้ลองมาหารตัวนี้สิว่ามันได้หกสิบเจ็ดไหมนะครับเนี่ยก็ลองแบบนี้ก็ได้ นะก็ลองวิธีการลองประมาณคร่าวๆเอาก็ได้ครับอ่ะอย่างเช่นอันเนี้ย นะจริงๆไม่ต้องไม่ต้องเอ่อทำให้ดูก็ได้แต่ก็ไหนๆก็ไหนๆเนาะ ก็ลองทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ถ้าลืมนะไม่รู้จริงๆว่าความความหนาแน่นประชากรคืออะไร ความรู้มอต้นคืนครูหมดแล้วนะครับก็สังเกตจากการอ่านค่าตารางได้นะ ถ้าหารออกมาแล้วมันได้หกสิบเจ็ดเนี่ยแสดงว่าคุณเอาอีช่องนี้มาหารช่องนี้ก็จะได้คำตอบในข้อนี้แล้วนะครับนะ ทีนี้เวลาจะปัดค่าครับเวลาจะปัดค่าเนี่ยมันต้องปัด เท่ากันทีนี้อีตัวล่างอ่ะมันมีมันมีแค่สามตัวครับ เออมันมีแค่ห้าตัวเพราะฉะนั้นคุณปัดมันทิ้งได้แค่สามตัว นะตัวบนคุณก็ต้องปัดสามตัวนะคุณจะมาปัดเท่านี้ไม่ได้นะคุณต้องปัดให้มันเท่ากันนะครับเอ่อข้อนี้มันก็ปัดได้น้อยอ่ะมันจะได้เป็นประมาณ เก้า นะ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับหารด้วย เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ได้แค่นี้มัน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 ปันปัดได้แค่นี้ก็ตัดตัดนะครับมันก็ประมาณเก้าสิบสี่หารหก สอง หก สี่นะครับเนี่ยลองหารดูนะหารดูมันจะได้ประมาณหกสิบเจ็ดนั่นแหละนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขี้โกงนิดนึงกดเครื่องคิดเลขนิดนึงนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะ มันคือหก สอง หก สี่หารด้วย เก้า สี่ก็ เนี่ยจะได้ประมาณ หกสิบหกจุดหก นะก็ประมาณหกสิบเจ็ด นะครับ สาระสำคัญไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องมาหาตรงนี้หรอกนะมันดูด้วยสายตาก็พอจะเดาได้แล้วอะนะว่าเนี่ยประมาณเนี้ยหารตัวเนี้ย ตัวนี้มันประมาณเท่าไหร่อะมันประมาณ เก้าหมื่น อันนี้มันประมาณหกล้านถูกไหมมันก็เนี่ยประมาณหก น่าจะได้ประมาณเนี้ยประมาณหกสิบ กว่าๆนะครับและอันเนี้ยฮะอันเนี้ยคุณดู เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่น แล้วอันเนี้ยมันยี่สิบล้านเนี่ยมันโอเวอร์มาเกือบ สองร้อยอ่ะเกือบสองร้อยเท่าอ่ะมันมันน่าจะน่าจะประมาณด้วยสายตาได้นะไม่จำเป็นว่าจะต้องมาตั้งหารแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้หรอกนะครับ อันนี้คือตัวช่วยกรณีแรกคือคุณจำเป็นจะต้องมีความรู้พื้นฐานนิดหนึ่งนะว่าอัตราความหนาแน่นประชากรคิดยังไงประชากรหารพื้นที่แต่ถ้าคุณลืมคืนคุณครูสังคมความรู้รอบตัวไม่มีเลยนะครับ เขาก็ยังเมตตาเอาสองตัวนี้มาให้คุณก็เทียบว่าเฮ้ย เก้าหมื่น กว่าๆเนี่ยหารหกล้านมันได้ประมาณนี้แล้วไอ้เนี้ย เก้าหมื่น กว่าๆหารประมาณสิบเก้าล้านเนี่ยมันได้ประมาณนี้แสดงว่ามันก็คือเอาไอ้ตัวนี้แหละไอ้ช่องเนี้ย มาหารตัวนี้ แค่นี้เองอย่างที่บอกว่าเรื่องของตารางเนี่ยครับมันคือการปัดเลขกับการอ่านตารางให้เป็นด้วยนะมันไม่ใช่แทนสูตรอย่างเดียวแทนสูตรอย่างเดียวบางทีคิดคิดแล้วมันไม่ทันเวลามันมันมันเหมือนต้องใช้ไหวพริบด้วย นะครับอ่ะข้อนี้ ภาคใต้ใช่ไหมภาคใต้คุณก็เอาตัวนี้ครับมาหารตัวนี้ นะเอาตัวเอาตัวนี้มาหารตัวนี้นะเราเราก็ตั้งโจทย์เลยนะครับ อ่า ภาคใต้ใช่ไหมภาคใต้นะครับเดี๋ยวขอหยิบกระดาษทดนิดนึงอ่าภาคใต้นะภาคใต้ หารยังไงวะ ก็หารตามปกติเลยนะครับก็เอาแปด สาม สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ นะครับมาหาร อ่ะ แล้วปัญหาคือมันจะตัดทอนได้ไม่เยอะครับนะมันจะตัดได้ไม่เยอะคือมันจะได้ประมาณนี้นะ มันจะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ข้อนี้จริงๆเอ่อเนื่องจากนะครับเขาถามว่าน้อยกว่าภาคกลางใช่หรือไม่คือเขาไม่ได้ถามรายละเอียดเราจะตัดแบบนี้ก็ได้เพื่อให้มันทำได้เร็วขึ้นเราจะตัดลามมาถึงตัวนี้ก็ได้นะครับลามมาถึงตัวหลักตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง สองเหลือตัวหน้าสองหลักเท่านั้นนะฮะเราอย่างที่บอกการประมาณมันไม่มี สูตรตายตัวนะครับ เราจะคิดคร่าวๆอ่ะนะเราเราจะตัดมาถึงตรงนี้เลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องให้เหลือสองหลักเท่านั้นนะต้องดูตรงนี้ก่อนนะช้อยถ้าเขาถามแบบ สมมุติช้อยกอไก่เนี่ยสมมุตินะ สิบจุดหนึ่ง ขอไข่ สิบจุดสอง คอควาย สิบจุดสาม งองู สิบจุดสี่ เนี่ยห่างกันห่างกันหลักแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างเงี้ยอันนี้คุณจะปัดบางทีปัดแทบไม่ได้เลยแต่ว่าข้อนี้เขาถามแค่มากหรือน้อยกว่ากันนะคือเขาถามแค่คร่าวๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องคิดแบบละเอียดก็ได้นะครับมันก็ดูสถานการณ์แต่ละข้อด้วย นะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ผมจะปัดให้มันเหลือแค่นี้ครับ หนึ่งก็เป็นศูนย์ให้หมดศูนย์ก็เป็นศูนย์ให้หมดก็จะประมาณแปด สาม สอง ศูนย์ นะหารด้วย เออเดี๋ยวก่อนยังยังไม่เขียนตรงนี้นะ หารตรงนี้ก่อน นะครับหาร เพราะเดี๋ยวเราต้องตัดศูนย์ก่อนเพื่อความสะดวกรวดเร็ว เจ็ด หนึ่งนะเพราะอะไรตรงนี้เป็นแปดไงเราก็บวกตรงนี้เออไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้เป็นศูนย์เราเราตัดตัวนี้นะเจ็ด ศูนย์ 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 ศูนย์นะครับ เมื่อมันเป็นแบบนี้เลขศูนย์กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเราตัดได้นะครับก็เอาเจ็ดมาหาร แปด สาม สองนะครับมันได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เนี่ยหลักแรกก็ตอบได้แล้วครับเพราะอะไรครับ ถ้าโดยประมาณนะมันก็จะประมาณร้อยกว่าๆนะแต่ว่าอันเนี้ยครับ ภาคใต้เนี่ยมันประมาณร้อยกว่าๆร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไม่จำเป็นต้องหาให้จบนะแต่ว่า ภาคกลางอ่าภาคกลางเนี่ยมันสองร้อยกว่าๆเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องหาให้จบเลยนะครับแค่นี้ก็ตอบได้แล้วว่าภาคใต้เนี่ยมันน้อยกว่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าใช่หรือไม่ตอบว่าจริงครับใช่ครับจริงครับ อ่าตอบว่าจริงแค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกหัวใจของการทำข้อสอบตารางคือการ อ่านค่าตารางแล้วก็ปัดค่าเลขนะสุดท้ายก็เอาเรื่องของเอ่อ ร้อยละเปอร์เซ็นต์เข้ามาเชื่อมเข้ามาทำนะครับมันจะทำได้เร็วขึ้นเห็นไหมไม่จำเป็นต้องคิดแบบตรงไปตรงมาทุกข้อบางข้อมันก็สามารถอ่านค่าตารางแล้วคิดได้นะครับจากการอ่านค่าผสมปัดค่าเลขแล้วก็ย้ำอีกทีการปัดค่าเลขบางทีก็ไม่จำเป็นว่าทุกทุกข้อต้องปัดเหมือนกันเห็นไหมบางข้อผมเหลือไว้สองหลักบางข้ออย่างข้อนี้มันถามคร่าวๆมันไม่ได้ถามแบบรายละเอียดมากก็ปัดเหลือหนึ่งหลักก็ได้หรือบางข้อก็ปัดแบบรวบหัวรวบหางอย่างเงี้ยไอเนี้ยปัดเป็นหก หกสิบล้านเลยก็ได้นะครับและเพื่อนบางคนก็อาจจะปัดวิธีปัดไม่เหมือนเราอย่างที่บอกว่าเรื่องของการประมาณนะครับ นะเรื่องของการประมาณเนี่ยมันไม่มีไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัวนะครับมันอยู่ที่แต่ละคนจะประมาณแบบไหนนะอ่ะ เดี๋ยวก็มาดูเรื่องของร้อยละเปอร์เซ็นต์ ที่จะอยู่ในรูปแบบของข้อสอบต่อไปในวันพรุ่งนี้นะจะไม่ใช่เรื่องตารางและแต่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาดูกันแต่เอามาจากข้อสอบกอพอแน่นอนครับ